ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านตาเรือง โรงเรียนบ้านทับช้าง คณะครูฝึก
และแก้ไขปัญหาร่วมกัน สี่ เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีทุกคนรู้จักการเป็นผู้นำ
คู่กับลูกเสือทางโรงเรียนบ้านตาเรือง
สามัคคีหมู่คณะ และช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ลูกเสือและคณะวิทยากรจำนวน สิบสาม คน โดยเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จันทบุรี ในสภาพปัจจุบันจะเห็นได้ว่า สังคมของชุมชนและประเทศชาติ ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว เจ้าพระยาบดินทร์เดชา
ไม่คลาด เลย อ๋อลูก พระคุณนี้ จะ ดังดวงจันทร์ มีใจรักชาติศาส
กล่าวคำถวายราชสดุดี
รับไปเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแจกเพื่อน ให้ยักเครื่องไปอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น ไม่ใช่เอายาดมไปเอาดักทิชชู่ไปไม่ต้องนะ อาทิเช่นรองเท้าอย่างเงี้ย ของที่มันจะไม่ชำรุด แล้วฟัง เออ แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณนะ แสดงหักเสร็จแล้วกล่าวคำปฏิญาณสามครั้งด้วยคำว่า โอ้ย
น้องนะครับพี่ต้องเป็นตัวอย่างให้น้องน้องก็ต้องให้เกียรติพี่ จะไม่มีการ ลามปามกันทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะที่ค่ายแห่งนี้จะไม่ใช่แค่หน่วยแค่รายบุคคล เราจะหิวเหมือนกัน เรานอนเราก็นอนด้วยกัน เราจะอยู่ที่นี่เราจะทำกิจกรรมร่วมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่จะมีกฎระเบียบ ตลอด นะครับ ไทยนิรันดร์สุข แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชอยากให้ไทยคลายปกี สละเลือดทุกหยาดในชาติ เพื่อประเทศชาติไทยที่นี้ที่ชัยชนะ ดินดิน
สายน้ำ
สไลด์ไปสไลด์มา
เออ สายน้ำเออ
ต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้อ่าอีกอันต่อไป โอ้โหมันบอกจิ้งจก
ดีนะมันบอก กระต่ายเออมันเหมือนกันเออได้ยัง
อ๋อ เอาแค่นี้
ถึงสิบครับไปสมัครไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี
แล้ว นี่
หมวก
หมวก
นะผ้า
ผ้าผูกคอ
เออ
เข้าสู่กิจกรรมต่อไป ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโครงการอีกโครงการหนึ่งซึ่งเป็นในเรื่องของอะไรครับปรัชญา พูดดังๆดังๆ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเป็นเป็น แนวทางในการดำเนินชีวิตเป็นปรัชญาในการดำใช้ในการดำเนินชีวิตในการที่แต่เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตของเรานั้นได้อย่างราบรื่นและมีความสุขโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ซึ่งปลากินก็มีอยากจะมีหมูกินก็มี มีหมดก็คือแต่ไม่ได้ทำให้
เอาตบให้กับตัวเองหน่อยโหสุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยม
เอ อเลี้ยงเป็ดหรือไก่นะ นี่คือเขาใช้หลักปรัชญามีไหม นี่เลี้ยงปลาด้วย นะ นี่แหละและและของพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะเอ๊ะสามห่วงพอพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันมันคืออะไร นี่มี
ประสานกันไว้ ขึ้นด้านบน
ยกปลายเท้าขึ้น ยกปลายเท้าขึ้นนับหนึ่งสิบนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ทีนี้เอามือเอา
ใกล้ๆก็ได้ อ่า ง่ายๆเลยครับ เราแค่จับขึ้นมาปุ๊บอ่า อันนี้เชือกดีๆก่อนเดี๋ยวมัน บิด จับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ทำเป็นห่วงสองห่วง อ่าให้เชือกมันอยู่ตรงข้ามกัน อันนั้น อีกเส้นหนึ่ง คนละฝั่งเห็นไหมครูมันอยู่คนละฝั่งเออ อ่าอย่างนี้นะ อยู่คนละฝั่งนะ ได้ยังอ่า เดี๋ยวนะครูจะตรวจจะไปพร้อมกันเลย กลับ เราไม่ใช่หันเข้า
มือเนี่ยมือมือซ้ายมือได้มือหนึ่งอย่าไปสองมือ
อ่า อันนั้นไม่ถูกกลับมา เชือกมันจะอยู่คนละฝั่งเห็นไหม เส้นที่หย่อนหย่อนลงจะอยู่คนละฝั่งเอาลูกเสือยกสูงครูจะช่วยดูจะได้ไปพร้อมกัน ลูกเสือส่วนมากจับถูกนะครับ อันนี้นาลี ได้นะต่อไปนะ ต่อไป เอาเชือกที่มันหย่อนลงเนี่ย หมุนเข้าหาให้ประกบกับ
ใช่ไหม อ่าอันนี้ใช่อันนี้ใช่ ถูก ดึงดึงให้มันแน่นกันนั้นได้ไหมอะ ฮะครูครูรอทำไอ้ครูทำรอฐานนี้ประมาณแปดชั่วโมงได้อะ กว่า